สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station FM 97.0 MHz สนใจโฆษณาติดต่อ 029361311 029361311
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.พบกับพญาไม้เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา PTT Comic Contest ปี 5 พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึนมโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด 1 ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก facebook.com/pttcomic วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2559 นะครับก็รายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมบุญกรมนงเมืองสถานและคุณประเดชภูริปฏิภาณนะครับก็จะมาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่สั่งสมแล้วก็เป็นปัญหาที่ซ้ำซากนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับเราจะมาพูดถึงว่าปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น ในปี 2559 นี้นะครับจะเกิดวิกฤตรุนแรงแค่ไหนแล้วจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ยางเพื่อ การใช้ยางนะครับไปทำถนน หรือการทำไม้หมอนรถไฟนะครับเพื่อที่จะทำให้ ราคายางมันดีขึ้นนะครับซึ่งล่าสุด รัฐมนตรีของ3ประเทศนะครับซึ่งเป็นผู้ปลูกยางมากที่สุดในโลกนะครับประกอบด้วยไทย มาเลเซียและอินโดนีเซียก็มีความเห็นชอบร่วมกันนะครับในการที่จะใช้ยางไปทำถนนนะครับซึ่งเราจะมาฟังจากความคิดเห็นของคุณประเดชว่ามาตรการดังกล่าวหรือวิธีการดังกล่าวนะครับจะทำให้ ยางมีราคาดีขึ้นหรือไม่นะครับครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ
สวัสดีครับคุณบุญกรมครับ
ครับสวัสดีครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันที่3มกราคม2559ครับคุณประเดชครับ
ครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตภัยแล้งนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าภัยแล้งก็ประเทศไทยจะประสบปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมจำได้เลยครับเมื่อปี 2557 ก็เกิดภัยแล้งนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับซึ่งรัฐบาลชุดนั้นก็ ซึ่งรัฐบาลชุดนี้แหละครับ ก็ได้มีมาตรการในการ แก้ปัญหาภัยแล้งอยู่นะครับจนกระทั่งขณะนี้นะครับใน ปี 2559 นะครับทาง กรมชลประทาน ก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ว่าปี 59 จะเกิดภัยแล้งแน่นอนนะครับคุณวิเดชครับ
ครับ
ครับที่การเกิดภัยแล้งเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อ เกษตรกรรมนะครับ ซึ่งคิดว่า ในปี 59 นะครับ การปลูกพืชการทำเกษตรกรรมนอกจากจะ มีปัญหาแล้วนะครับก็จะส่งผลต่อเรื่องเกี่ยวกับราคาพืชผลด้วยนะครับคุณประเดชครับ
ครับครับ
ครับปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วทางคุณเวชคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะมีมาตรการยังไงในการที่จะช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับ พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับ
ก็เป็นความ ยากลำบาก
ครับ
ของรัฐบาลนะ ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาซึ่ง ใหญ่โตเกินกว่า ความสามารถของมนุษย์จะทำได้ คือการที่บังคับให้ประเทศให้ฝนฟ้าตก ให้น้ำเต็มเขื่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะเป็นเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมนะ
ครับ
ที่เราจะใช้ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบันดาลให้เกิดขึ้นได้ ลำบาก เรื่องภัยแล้งเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ สาหัสในปีนี้
ครับ
แต่จะสาหัสหนักกว่านี้ในปีหน้า
ครับ
นะเพราะว่าเราเนี่ยขาดการเตรียมการ ที่ดีพอมานานแล้ว เรามีโครงการพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้งน้ำเท่าแต่
ครับ
กันมาตั้งแต่ผมเกิดนะ
ครับ
ฮะจนป่านนี้ก็ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่ไม่จบ
ครับครับ
นะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยไม่ได้ต้องรอมาจากฝน
ครับ
น้ำเนี่ยมันสามารถที่จะหาได้ตามธรรมชาติจากการกักตกแต่งก่อแก่งต่างๆนะเพื่อให้เป็นที่เก็บน้ำขังน้ำ
ครับ
นะ แต่ว่าเราเนี่ยมันไม่การบริหารจัดการน้ำเราเนี่ยไม่ดี
ครับ
นะไม่ดี เมื่อเวลามันแล้งก็แล้งเวลาท่วมก็ท่วม เรามัวแต่ไปสร้างถนนหนทางกันเอาเงินไปใช้ในการทำถนนหนทางกันมากมายมหาศาลนะแต่เรากลับ ไม่มองข้ามสิ่งที่สำคัญกว่าถนนก็คือน้ำถนนเนี่ย
ครับ
ทำให้คนจนลง น้ำเนี่ยทำให้คนรวยขึ้น
ครับ
นะฮะแต่เราจะไปส่งเสริม ให้คนในจนลงโดยการทำถนน เอาอะไรต่ออะไรเข้าไปเอาความเจริญเข้าไปเอาความ สุขสบายเข้าไป
ครับ
นะเอาแอร์ไปใส่เอาไฟฟ้าไปเอาแอร์ไป ทุกคนนอนติดแอร์หมดค่าใช้จ่ายเพิ่มมาเดือน 3-4 พันบาททั้งที่ถ้านอนธรรมดาก็นอนหลับกันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะใช้พัดลมก็ได้ เนี่ยเราไปปรนเปรอในส่วนที่มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความฟุ่มเฟือย
ครับ
แต่ในส่วนที่ทำให้เกิดอาชีพเนี่ยเรากลับไม่ดูแลกันเลย
ครับ
ถ้าเรามองมานะ น้ำไม่เคยสิ้นไปจากประเทศไทยนะมันแรงเพราะมันไม่ได้ไหลขึ้นไปสู่แหล่งที่น้ำมา
ครับ
น้ำตกในที่สูงไหลลงสู่ที่ต่ำ ในที่ต่ำจะมีน้ำเต็มไปหมดนะแต่เราไม่มีวิธีเอาน้ำกลับไปปล่อยในที่สูงนะครับ
ครับ
นะเราไม่มีวิธีการเอาน้ำไหลกลับไปเพื่อจะให้กลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะทั้งที่เรามีน้ำเนี่ยที่อยู่ในที่สูงเนี่ยมากมายมหาศาลนะ
ครับ
เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย สูงกว่ากรุงเทพเป็นร้อยร้อยเมตร
ครับ
เขื่อน ของด่านก็อยู่สูงกว่า นะ น้ำเนี่ยมันจะลงมาที่ต่ำเพราะฉะนั้นการต่อท่อเอาน้ำไปที่ไหนก็ได้หรือว่า เราเอาน้ำเนี่ยใส่ท่อไปที่ไหนก็ได้ นะที่มันกันดารที่มันแล้งเรามีแดด เรามีพลังงานไฟฟ้า
ครับ
มันมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่ทำให้น้ำเนี่ยมันกระจายทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีโครงการที่มาต่อเนื่องที่มาทำหรือวางกันเป็นระยะยาวเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของน้ำนะ
ครับ
ในสหรัฐอเมริกามหานครลอสแองเจลิสเนี่ย มีคนอยู่มากมากพอกับกรุงเทพ ไม่มีแหล่งน้ำเลยนะฮะ
ครับ
เขาต่อน้ำกันมาเป็น300 กิโลเมตรนะเพื่อเอาน้ำมาเลี้ยง
ครับ
ลอสแอนเจลิสนะฮะ
ครับ
นะแม้กระทั่งไอ้ ลาสเวกัส ก็ต้องไปเอาน้ำจากที่ห่างไกลมา
ครับ
วันนี้เรามีปัญหา นะเรามีปัญหาว่าเรามียางล้นเลย
ครับ
เรามีหินปูนมหาศาลที่จะทำปูนซีเมนต์
ครับ
เรามียางมากมายเลยนะฮะ
ครับ
แต่เราไม่เคยคิดจะเอายางเอาปูนซีเมนต์เอาเหล็กมาทำให้เป็นเส้นท่อ
อืม
แล้วก็เอาน้ำจากส่วนที่อยู่สูงจากส่วนที่อยู่ไกลเนี่ยไหลมาสู่ในส่วนที่ต้องการน้ำ
ครับ
เราไม่มีโครงการเหล่านี้เลยครับ รัฐบาลที่เกิดขึ้นมาแต่ละครั้ง ก็เอางบประมาณไปใช้ในการสร้างถนนหมด
ครับ
เหตุผลข้อเดียว ก็คือการทำถนนเนี่ยมันสามารถจะจบสิ้นในชั่วอำนาจของรัฐบาลนั้นๆ
อืมครับ
หรือของคณะบุคคลนั้นๆ
ครับ
หรือของนักการเมือง เวลาของนักการเมืองคนนั้น
ครับ
ถนนเนี่ยอนุมัติตูมปั๊บเอารถวิ่งปั๊บเสร็จปั๊บรับตังค์จบเข้าบ้าน
ครับ
แต่น้ำเนี่ยมันต้องวางแผนยาวกว่านั้นไกลกว่านั้น
อืม ครับ
แต่เราไม่เคยมีรัฐบาลที่ต่อเนื่องยาวนานที่จะทำแผนที่มันยาวนานต่อเนื่อง นะ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหา เรา แล้งก็น้ำขาดทันทีแต่น้ำมีฮะแต่เพียงแต่เราเอามาไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น สมมติว่าวันนี้ รัฐบาลคสช.อยากจะทำ โครงการน้ำให้สำเร็จรูป เขาก็อยู่ได้อีกปีครึ่ง
ครับ
จากนั้นก็มีเลือกตั้ง เลือกตั้งใครจะมาก็ไม่รู้ พอเลือกตั้งเสร็จ ฝ่ายค้านก็มีไม่มีฝ่ายค้าน พวกนี้ก็ต้องอยู่ไปอีกประมาณปีกว่าต่อสู้กันไปปีละครั้งปีละครั้ง
ครับ
ใครก็ตามที่มีอำนาจ เป็นรัฐบาล
ครับ
เป็นรัฐมนตรี ก็อยากจะใช้เงินที่งบประมาณที่มีอยู่ในแต่ละปีเนี่ยให้เกิดประโยชน์โดยเร็วที่สุด เข้าไปทำถนน
ครับ
ไปติดตั้งไอ้ท่อไอ้ไฟกลางถนนซึ่งมันเร็วไงฮะถนนเสร็จวางท่อไอ้วางเสาอลูมิเนียมขึ้นไปมีไฟฟ้าแสงสว่างต้นละ200,000 มี1,000 ต้น
ครับ
จบ ภายใน8 เดือน12 เดือน
ครับ
งานจบละ นะฮะก็
ก็เป็นผลงานครับ
สบายกัน ก็เป็นก็สบายกันไป
ครับ
นะฮะเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นการทำงานอะไรที่ต่อเนื่องถึงไม่มี
อืมครับ
เรื่องน้ำมันต้องแล้งมันต้องท่วม
ครับ
ที่เป็นธรรมชาติของโลก นะ
ครับ
ธรรมชาติของประเทศไทย แต่ การบริหารจัดการน้ำของประเทศไทย ไม่เคยเป็นระบบไม่เคยเป็นระเบียบและไม่เคยมีที่เป็นการ
อืม ครับ วางแผน ครับ
ตามแผนที่เป็นถาวรเลยฮะไม่มี
อืมครับ คือคุณเบรกครับฟังจากท่านอธิบดีกรมชลประทานแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับคือท่านบอกเงี้ยคือคุณสุเทพน้อยไพโรจน์นะครับอธิบดีกรมชลประทานท่านบอกว่าได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด22จังหวัดในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับและผู้นำท้องถิ่นขอให้งดสูบน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรนะครับ ในขณะเดียวกันท่านยังบอกอีกว่านะครับในอนาคตเนี่ยนะครับหากจะมาสูบน้ำจากระบบชลประทานเราไม่ยอมอยู่แล้วหรือมาประท้วงเรียกร้องขอให้ส่งน้ำไปช่วยนาปังก็จะไม่ให้เลยนะครับแล้วตอนนี้ปิดประตูน้ำทั้งหมด365แห่งหมดแล้วในลุ่มน้ำเจ้าพระยา นะครับส่วนลุ่มน้ำแม่กลองให้น้ำเฉพาะพืชไร่และพืชผักเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ดูแล้วเหมือนกับว่าจะใช้มาตรการที่เข้มงวดเลยนะครับเรื่องนี้
ดูแล้วก็คือฟังแล้วอยากร้องไห้
ครับ ครับท่านดูสิครับ
นะฟังแล้วก็สงสารคนที่ต้องทำมาหากินจากการใช้น้ำ
ครับ
นะปีที่แล้วก็ไม่ได้ปลูกข้าวปีนี้ก็ห้ามปลูกข้าวที่ปลูกมาแล้วก็ขายไม่ได้
ครับ
แล้วเราจะอยู่กันยังไง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกว่า เวลาที่เหลืออยู่ของรัฐบาลนี้นะฮะ ช่วย ไปคิดไม่ต้องไปคิดหรอกครับ
ครับ
ไปเชิญอิสราเอลมา ไปเชิญเกาหลีมา
ครับ
แล้วช่วยให้เขามาวางแม่แบบ การใช้น้ำของประเทศไทย นะฮะ ผมว่าประเทศเหล่านั้นอาจจะไม่คิดตังค์ด้วยนะฮะ
ครับ
ไปขอร้องเข้ามาเขาอาจจะมาทำให้เราฟรีๆคิดให้เราฟรีๆเพราะเขามีบทเรียนไง
ครับ
เขามีเทคโนโลยีเขาเคยวิ่งหาน้ำมา
ครับ
เกาหลีนี่ก็ไม่เหมือนกับเราฮะแต่ลำบากกับเราอีกแต่วันนี้น้ำเขาสมบูรณ์แบบมาก
ครับ
นะเขาสมบูรณ์แบบมากเพราะเขามีโครงการใหญ่เอาแม่น้ำห้าสายอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
คำว่าแม่น้ำห้าสายเราเนี่ยรู้สึกจะเอามาจากเกาหลีนี่แหละครับ
ครับ
แต่เขาเป็นน้ำจริงๆนะไม่ใช่น้ำทางการเมือง
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นน้ำจริงๆโครงการเขามีอยู่
ครับ
เราเองเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะฮะ ไปจ้างเขามาเลย
ครับ
ให้เขาวางแผนแล้วกำหนดไว้เลยว่ารัฐบาลไหนมาก็ต้องทำต่อเนื่องให้จบ นะฮะ
ครับ
ผมว่าเราก็ทำได้แล้วก็เอาอยู่ฮะไม่ต้องห่วงวันนี้เรามียางกำลังจะหาทางขายอยู่
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราคงจะต้องมาคุยกันเรื่องยางอีกทีก็
ครับ
คงคุยกันตอนนี้เลยก็ได้ว่า
ครับ
ยางเนี่ยมันมาทำท่อส่งน้ำขนาดไหนก็ได้
ครับ
เรามียางมีปูนมีเหล็กมีซีเมนต์
ครับ
เราทำท่อใหญ่ขนาดไหนก็ลากน้ำมาได้ทั่วเลยฮะ
ครับ
เพราะยางเราเหลือเยอะแยะชาวบ้านเขาก็อยากจะได้ขายยางได้ปัญหายางก็กำลังรบกวนรัฐบาลนี้อยู่
ครับ ครับ
เอาไปปูถนนได้ ทำไมเราเอามาทำท่อส่งน้ำไม่ได้
ครับ ครับ ครับพูดถึงเรื่องยางนะครับคุณประเดชครับก็รัฐบาลก็กำลังทำอยู่ก็เป็นไปตามที่ทางคุณประเดชเคยเสนอไว้นะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับเมื่อประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับกลางเดือน นี้ครับก็รัฐมนตรี สภาไตรภาคี ยางธรรมชาตินะครับประกอบด้วย3ประเทศก็คือไทยอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียนะครับได้มีความเห็นชอบร่วมกันนะครับในการที่จะส่งเสริมการใช้ยางนะครับ โดยจะเอายางประมาณ 300,000 ตันนะครับคุณประเดชครับ
ครับ
มาทำถนนมาทำ ไม้หมอนรถไฟ มาทำไอ้ ตัวกันแรงกระแทกเรืออะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับไอ้ตรงนี้คิดว่าเป็นมันคิดว่าจะทำได้ไหมคิดว่าจะเกิดประโยชน์ต่อ เกษตรกรยังไงในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสทำได้ไหมครับ
ทำได้ ทำได้ฮะเพราะว่า
ครับ
เทคโนโลยีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
มันสามารถจะ เอาของเหล่านี้มาประกอบกันเป็นสินค้าหลายรูปแบบ
ครับ
นะฮะ ก็ลองคิดดูสิครับเราไม่มีเหล็ก เราก็ไปสร้างเหล็กเอาเหล็กต้องไปซื้อเหล็กจากต่างประเทศมาทำเป็นหลังคาบ้านเป็นเพชรชีตนะ
ครับ
ทำหลังคาบ้าน ตอนนี้ถ้าเรามียาง ยางก็ทำหลังคาบ้านได้
อืมครับ
จากส่วนผสมบางส่วนของมันผสมไปผสมมาเนี่ย มันก็จะกลายแผ่นยางที่มาทำหลังคาบ้านได้
ครับ
หลังคาบ้านในเมืองนอกหลายแห่งเนี่ยทำด้วยยางเป็นแผ่นๆเนี่ยเราจะเห็นมองไปเราจะเห็นหลังคาบ้านเขาเรียบๆเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแปะๆๆเรียง
ครับ
นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำจากยางสังเคราะห์
อืมครับ
นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถจะทำได้
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นถนนนะถนนมันอาจจะ เกินไป
อืมครับ
ไอ้ทำให้ทุ่นเท่าทุ่นเรือมันจะทำได้กี่ทุ่น
ครับ
หลังคาบ้านนี้ต้องขายอยู่ทุกวัน
ครับ
ท่อน้ำเนี่ยสำคัญที่ต้องเอาน้ำมาแจกจ่ายให้ทั่วประเทศ
ครับ
300,000 ตัน ไม่คารนาหรอกครับมันต้องใช้3 ล้านตันเลยซ้ำไปตอนนั้น
อืมครับ
แล้วเราจะเอาราคา ยางราคาเท่าไหร่จะช่วยคนปลูกยางเท่าไหร่ก็ช่วยได้เลยแล้วก็ไปขอให้เขาช่วยลด
อืม
จำนวนการปลูกยางลงหน่อยในอนาคตเมื่อเราแก้ปัญหานี้เสร็จเราใช้ยางนี้เสร็จเราก็ได้ไม่ต้องกลับมาแก้ปัญหายางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ อืมครับ
มันก็ทำได้ มันไม่ใช่แค่อย่างที่พูดนะฮะแค่การ
อืม
ขอนการกระทบเรือหรือทำไม้หมอนรถไฟ
ครับ
ไม้หมอนรถไฟผมว่า ยังงงๆอยู่นะวันนี้เขาใช้คอนกรีตเป็นขอนรถไฟอยู่
<laughs> ครับนั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับ
ก่อนใช้ไม้ นะ
ครับเพราะคือตามข่าวอย่างนี้นะครับคุณประเดชครับก็
แล้วจะ
คือทั้งสามประเทศได้เห็นชอบร่วมกันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือ เห็นชอบร่วมกันในการที่จะใช้ยางภายในประเทศนะครับ300,000 ตัน 300,000 ตันนะครับ
ครับ
สำหรับการสร้างถนนไม้หมอนรถไฟยางกันกระแทกเรือการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ในปี 2559 รวมทั้งแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีความรู้ในการใช้ยางสำหรับปรับผิวถนน
ครับ
นะฮะ
ก็จำเป็นนะเพราะว่าวันนี้ไม่มีเราไม่รู้จะขายใครแล้วเนี่ย
ครับ
เรามีประชาชนที่ปลูกยางอยู่ทั้งมาเลอินโดนีเซียไทย
ครับ
แล้ว พวกคนไทยยังไปปลูกยาง ในลาวในเขมรอีกนะไปเช่าลาวเช่าเขมรขอปลูกยางกันอีก
ครับ
แล้ววันนี้กรีดมาไม่รู้ไปขายที่ไหนเพราะมันท่วมมันมากมายเกินกว่าเหตุ
อืม
น้ำมันโลก มันก็ลดราคาลงมายางไอ้น้ำมันดิบเนี่ยเวลาเขาจะกลั่นมาเป็นน้ำมันสดน้ำมันสุกให้เราใช้เนี่ย
ครับ
มันจะเหลือ เศษของมันเนี่ยเป็นยางนะฮะเป็นยางแล้วก็เอายางพวกนี้มาทำเป็นยางอื่นอีกมาสังเคราะห์กลายเป็นยางรถยนต์กลายเป็นยางอะไรต่ออะไรอีกสารพัดเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเรามีน้ำมันเนี่ยมาเป็นตัวยางเทียมอยู่ทำให้ยางธรรมชาติเนี่ยมันลดบทบาทลดราคาลง
เออ ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้ก็คือเราต้องหาทางพัฒนาสินค้าเราเนี่ย
ครับ
ให้มันสามารถจะเป็นสินค้าที่เหมาะกับโลกและโลกต้องใช้ร่วมกัน
อืม
ผมถึงบอกนะฮะ
ครับ
เราก็ทำท่อยาง ลำเลียงน้ำลงมา ทำเป็นหลังคา
ครับ
นะฮะ อะไรต่ออะไรอีกตั้งหลายอย่างที่ทำได้
ครับ ครับ คือในรายการของเราผมจำได้เลยนะครับทางคุณประเดชก็เคยเสนอเรื่องการใช้ยางไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับในขณะเดียวกันก็ควรจะให้สถาบันการศึกษาได้วิเคราะห์หรือได้วิจัยในการที่จะใช้ยางพวกนี้นะครับไปทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของสถาบันการศึกษาควรจะเข้ามามีบทบาท ในการวิเคราะห์วิจัยพวกนี้ไหมครับ
เรื่องนี้มันใหญ่โตเกินกว่าที่นักศึกษาเนี่ยจะเข้าไปทำได้
ครับ
แต่ว่าประเทศสามประเทศเนี่ยก็รวยพอที่จะจ้างนักวิทยาศาสตร์ในโลก
อืมครับ
ให้มาช่วยคิดค้นให้เราได้นะฮะ
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าสติปัญญาของพวกเราเนี่ยที่ชำนาญจริงๆเนี่ยก็สามารถจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคุณภาพของยางธรรมชาติเนี่ย ให้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะฮะ
ครับ
แต่ว่า แล้วก็รอบๆตัวเราทุกวันนี้มันก็มีแต่ยางทั้งนั้นที่ยังมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเรา มีมากเกินไป
ครับ
นะฮะแล้วก็ในโลกเริ่มไปใช้พลาสติกมากขึ้นโลกไปเริ่มใช้อะไรต่ออะไรมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ไอ้ยางก็เลยลดบทบาทลงเพราะยางเนี่ยมันมีอายุ
อืมครับ
นะมันมีอายุเพราะฉะนั้นถ้าใช้ไป แล้วมันเสื่อมไปเนี่ยไอ้ของที่ใช้แล้วไม่เสื่อมมันจะเข้ามาแทนที่ไง
อืมครับ ครับคือปี 2559 เนี่ยครับราคาพืชผลเกษตรหลายตัวนะครับจะมีปัญหานะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะท่านก็ออกมาเตือนนะครับคุณประเดชครับว่าในปี 2559 ต้องทำใจไว้นะครับเพราะว่าสินค้าหลายตัวอย่างยางพาราละนะครับปาล์มน้ำมันละก็จะมีปัญหาแม้ทั้งเรื่องข้าวเองนะครับคุณประเดชครับทั้งที่เจอภัยแล้งแล้วก็ ข้าวในสต็อกโลกก็ลดลงนะครับ แต่ทำไมราคาถึงไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็คนเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีกินไป
ครับ
นะฮะข้าวเนี่ย วันนี้ถ้าเราเป็นคนสูงอายุหมอก็บอกว่าให้ลดข้าวลง
ครับ
นะถ้าเราป่วยเป็นเบาหวานบอกอย่าแตะข้าวเลย
ครับ
นะเพราะมันจะปรับปรุงเปลี่ยนร่างกายเป็นน้ำตาล โรคของวันนี้เป็นโรคที่คนระวังเรื่องสุขภาพมาก ข้าวเนี่ย ทำให้โตก็จริงแต่ก็ทำให้ตายได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การบริโภคข้าวมันก็จะเริ่มค่อยๆลดลงนะฮะ
ครับ
แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปที่เป็นตัวอื่นเนี่ยเป็นต้นอะไรอย่างขนมปังต่างๆเนี่ยมันเข้ามาแทนที่เป็นอาหาร ที่คนใช้สามารถกินได้เก็บได้ยาวนานกว่ามีกรรมวิธีในการ เข้าสู่การบริโภคได้ง่ายกว่านะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าวมันก็จะลดบทบาทลงไปที่แต่เราเนี่ย เราจะพัฒนา ข้าวกับวิธีการเก็บข้าวให้ได้นานแค่ไหนให้ได้อยู่
ครับ ครับ
ยาวนานแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่
ครับ
ฝ่าย นักวิทยาศาสตร์ของประเทศเนี่ยต้องเอาไปคิดเอาไปทำ
ครับ ครับนี่ครับมันมีตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณประเดชครับ ก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณอภิรดีตันตราภรณ์เนี่ยนะครับ ท่านรายงานต่อที่ประชุม คณะกรรมการนโยบายบริหารและจัดการข้าวนะครับ บอกว่าสถานการณ์ข้าวโลกในปี 2559 คาดว่าจะมีประมาณ 400 กว่าล้านตันนะครับ
ครับ
แล้วก็ลดลงนะครับ ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศอันดับหนึ่งในการส่งออกข้าว แต่ปีหน้านะครับปี 2559 นะการส่งออกข้าวของไทยจะลดลง นะครับทีนี้ไอ้ ประเทศไทยยังมีความภาคภูมิใจในการที่เป็นแชมป์ในการส่งออกข้าวไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาราคาเนี่ยปัญหา การขายข้าวได้ราคา ที่ไม่ดีนะครับก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่
คือเราไปให้ความสำคัญกับการเป็นผู้ส่งออก
ครับ
ข้าวมากที่สุด แต่ความสำคัญของ ที่เป็นจริงก็คือ คุณขายข้าว
ครับ
ได้ราคาแพงที่สุดเมื่อไหร่
อืม
นะข้าวจำนวนน้อย
ครับ
เราต้องดูเงินที่เราได้
ครับ
เงินที่เราได้จากการขายข้าวกับจำนวนข้าวที่เราส่งออกไปเนี่ย ถ้าเราส่งข้าวไปได้น้อยแต่ขายได้มาก
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่
ที่ดีกว่า
องดี
ครับ
ถ้าเราส่งข้าวออกไปหมด ขายไปได้หมดเกลี้ยง 100% เลยแต่เราเท่าทุนหรือขาดทุนอันนี้ก็เป็นเรื่องไม่ดีนะเพราะฉะนั้นการส่งข้าวออกเป็นแชมป์ส่งข้าวออกมันไม่ใช่ตำแหน่งแชมป์ที่แท้จริง
ครับ ครับ
ตำแหน่งแชมป์ที่แท้จริงคือเราขายข้าวได้ราคาดีหรือเปล่า
อืมครับ
นะแล้วเราปลูกข้าวได้ดีไหม นะข้าวไทยอาจจะมีเสน่ห์
ครับ
ที่เรามีเป็นข้าวที่กินแล้วมันมีความหอม
ครับ
และมีความอร่อย
ครับ
นะ เราถึง ข้าวไทยถึงเป็นที่ต้องการของคนกินข้าว
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ว่า เราไปเน้นความสำคัญที่การขายข้าว
อืมครับ
มากไป เราควรจะให้ความสำคัญกับการเก็บรักษา
อืม
เอาสต็อกข้าวให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ราคาดีที่สุด
ครับ
นะฮะ
อืม
จะดีกว่า
ครับ เพราะตอนนี้คู่แข่งของประเทศไทยก็ มีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม กัมพูชาเองก็ตามก็สามารถปลูกข้าวที่มีคุณภาพดี แข่งกับไทยได้นะครับที่ปัญหาว่าเรานะครับนอกจากผลิตให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพดีแล้วเนี่ยควรที่จะไปปลูกพืชอย่างอื่นเพื่อทดแทนเรื่องข้าวไหมครับเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่แน่ใจว่าราคาข้าวมันจะตกลงมากกว่านี้ไหม
คือในเมืองจีนเนี่ย เขาปลูกข้าวกันในรองแล้วนะ
ครับ
เขาเอารองตั้งแล้วก็ปลูกข้าวในรองเลย
อืมครับ
นะ แล้วก็ในอนาคตผมว่าการปลูกข้าวในกระถางหรือการปลูกพืชผลไม้ในกระถางเนี่ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งในอีกไม่นาน
อืมครับ
เพราะหนึ่งเขาสามารถป้องกันเรื่องราวได้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับดินและน้ำ
ครับ
รวมทั้งพืช
พวกแมลงพวกอะไรทั้งหลาย
รวมทั้งตัวแมลงต่างๆด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น วันเนี้ย เรื่องข้าว เรื่องพืชพันธุ์อาหาร
ครับ
มันจะสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อืมครับ
ในอนาคตใกล้ๆนี้นะเพราะฉะนั้น เรายังจมปลัก
ครับ
อยู่กับเรื่องราวหรือข้อถกเถียงที่
ครับ
เป็นมาแล้ว10 20 30 ปีเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าเราอยู่จมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลก็คงต้องมีนโยบายในการที่จะส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ค่าวัสดุค่าอะไรทั้งหลายเพื่อลดต้นทุนให้กับเกษตรกรตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องดีฮะที่รัฐบาลที่มีอำนาจมาก
ครับ
นายกที่เป็นรัฐาธิปัตย์ จะหยิบยกเรื่องพวกนี้ไปนั่งวิเคราะห์ไปคิดบท
ครับ อืม
นะแล้วก็เอามาแก้ปัญหาชาติเป็นการถาวรนะ
ครับ
ในเรื่องระบบต่างๆวันนี้ต้องรัฐบาลนี้จะต้องไปดูอะไรต่างๆที่รัฐบาลในอนาคตอาจจะทำไม่ได้
ครับ
อาจจะติดขัด และรัฐบาลนี้ก็ต้องชิงล่วงหน้าทำไปก่อน
อืม
ตอนนี้การจะเจอกันระหว่างคุณประยุทธ์ก็ดี
ครับ
คุณปูหรือทักษิณกับคุณชวนก็ดี
ครับ
แล้วก็วางแผนกันให้ดีว่า อะไรที่พรรคประชาธิปัตย์อยากให้ทำ
ครับ
ในขณะนี้อะไรที่พรรคเพื่อไทยอยากให้ทำในขณะนี้
ครับ
และอะไรที่ รัฐบาลนี้ต้องทำเพื่อ แก้ปัญหาในอนาคตแก้ข้อขัดแย้งที่จะปรากฏขึ้นในอนาคต
ครับ
วันนี้ต้องถือว่าไม่มีใครเป็นฝ่ายทั้งหมดคือคนไทยทั้งหมดคือผู้รับผิดชอบประเทศไทยแล้วก็ไปนั่งคุยกันนะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้อาจจะติดขัดบางคนแต่ก็มีตัวแทนอยู่ที่สามารถจะพูดแทนกันได้
ครับ ครับ
นะโอกาสดีๆแบบเนี้ย มันจะต้องคุยกัน
ครับ
เราเอาการเมืองโยนทิ้งไว้ที่บ้าน
ครับ
แล้วมานั่งคุยกันเรื่องอนาคตของชาติ
ครับ
อะไรที่ควรทำก่อน ในปีกว่าๆที่เหลืออยู่ให้คุณประยุทธ์ไปทำซะ
ครับ
นะอะไรที่รัฐบาล จะมาจากการเลือกตั้งจะทำได้ในอนาคต
ครับ
ก็ไปวางงานกันมา
อืม
อะไรที่ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านในอนาคตจะไม่เข้าไปแตะต้องหลังจากที่มีการต่อสู้ทางการเมืองแล้วก็ไปว่ามา
ครับ
นะทุกอย่างมันก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ ครับครับครับคุณประเดชครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับคุณประเดชครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณบุญกรครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับท่าน
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าว เวลาก็หมดลงแล้วนะครับรายการจะมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในวันเสาร์หน้าครับ ก่อนจากกันผมขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณครับ
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
ติดตามรับฟังรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวกับพญาไม้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station.